เราอะเป็นคนเด็กเรียน เราเต้นไม่เป็นหรอกเวลาเพื่อนเปิดเพลงอะ จริงๆนะ เราเต้นไม่เป็นจริงๆ
ฮักกันมาแต่โดนแล้ว บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจั่งใดคือมาเป็นหลายตา สิบ่สิห่าง เพราะเฮาสิห่าง สิจับมือกันอย่างว่าซั่น